สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้เรามีโอกาสจะพูดถึงเรื่องความรู้สึกด้านลบของชีวิตนะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่8แล้วนะครับก็คือเรื่องของความเครียดเรา มีพระคัมภีร์มากมายหลายตอนนะครับแต่วันนี้จะขอยกโดยพระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่พระคัมภีร์สอนเราเกี่ยวกับเรื่องความเครียดเป็นข้อที่คริสเตียนเรารู้จักกันดีในฟิลิปปีบทที่4ข้อ4ถึง7ว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดจงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวงองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว อย่าทุกข์ร้อนในเรื่องใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์เรารู้ว่าสาเหตุหลักของความเครียดนะครับมักจะเกิดออกมาจากแรงกดดันในหน้าที่การงานเช่นงานล่าช้างานหนักความคาดหวังสูงจากเพื่อนผู้ร่วมงานหรือคนอื่น ปัญหาทางด้านการครองชีพปัญหาทางด้านครอบครัวสุขภาพร่างกายมีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นการสูญเสียนะครับหรือการย้ายถิ่นฐานหรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกเครียดแต่ความรู้สึกเครียดของคนเราเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันด้านเดียวอาจจะมาเกิดขึ้นหลายๆอย่างพร้อมกัน เรามีโอกาสจะมาดูด้วยกันว่าในท่ามกลางความเครียดนั้น พระคัมภีร์สอนเราว่าอย่างไงฟิลิปปีบทที่4ข้อที่4บอกว่าจงชื่นชมยินดีในพระเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดจงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวง สิ่งแรกเนี่ยนะครับเนื่องจากพอเรามีความเครียดนั้นพระคัมภีร์บอกกับเราบอกว่าให้เราสำแดงจิตใจที่สุภาพออกมาเวลาเครียดเนี่ยมันจะสุภาพยากมากเลยนะครับแต่ว่าพระคัมภีร์ก็สอนเรานะครับว่าจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะเราสุภาพและใจอ่อนน้อมและใจทั้งหลายจะได้พัก คนเราที่เครียดนั้นเพราะเราเองต้องการการพักใช่ไหมครับ นะเราต้องการการพักแล้วการพักนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้เอาชีวิตของพระเยซูคริสต์หรือชีวิตที่สุภาพของพระองค์เหมือนพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้บอกว่าเอาจิตใจที่สุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวง นะถ้าเราเข้าใจว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเต็มไปด้วยความสุภาพและความสุภาพนั้นทำให้พระองค์ได้พักเราจะสังเกตว่า ความเครียดอยู่รอบข้างพระองค์ตลอดเวลาแต่พระองค์กลับสงบได้นะเนื่องจากการที่พระองค์สุภาพนะขอพระเจ้าประทานผลพระวิญญาณนี้ให้กับเราสิ่งที่สองก็คือสงบและวิงวอนนะครับนอกจากสุภาพแล้วนะที่สองก็คือสงบและวิงวอนพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ในตอนท้ายของข้อที่5และพระคัมภีร์บอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าหมายความว่าในท่ามกลางความเครียดนั้น เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่ใกล้แล้วก็บอกพระเจ้าทุกเรื่องครับนะฮะบอกพระเจ้าทุกเรื่องนะอย่าทุกข์ร้อนมันนะครับอย่าเครียดกับสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าอยู่ใกล้เราอย่ากลัวอย่าขยาดพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเรานะครับและสุดท้ายคือสรรเสริญและขอบพระคุณพระมีว่าสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองเราไว้ แต่นั่นเองหมายความว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราคือชีวิตของเรานั้นจะเต็มไปด้วยจิตใจที่สรรเสริญครับในท่ามกลางความเครียดเราสรรเสริญพระเจ้าเราจะเห็นสันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจนั้นได้คุ้มครองใจเราไว้พระคัมภีร์บอกให้เราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีการขอบคุณทำให้เรามองแง่บวกการขอบคุณทำให้เราเองนั้นรู้ว่าพระเจ้ามีแผนการที่ยอดเยี่ยมกับเราดังนั้นเองเราจึงไม่ไปเครียดกับมันนะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายนั่นปัญหาในครอบครัวบ้านการเงินหรือจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเครียดกับมันแต่ขอบคุณพระเจ้าครับลองใช้วิธีการครับขอพระวิญญาณช่วยเราที่จะสุภาพขอพระวิญญาณให้เราสงบและวิงวอนต่อพระองค์และสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า ในท่ามกลางวิกฤตการณ์แบบนั้นและผมเชื่อว่าความเครียดก็จะลดลงไปอธิษฐานด้วยกันครับขอบคุณพระเจ้าที่ พระองค์ทรงสอนเขาทั้งหลายรู้ว่าความเครียด สามารถจัดการได้โดย การดำเนินชีวิตแบบพระเยซูคริสต์การ วิงวอนสงบใจสรรเสริญขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรที่เขาหลายก็จะรับมือกับความเครียดที่เข้ามาอยู่เสมอและมีชีวิตที่จะเป็นชีวิตอย่างพระเยซูคริสต์ขอพระองค์เจ้าโปรดเมตตาเขาหลายพระองค์หลายรู้ว่าเขาหลายต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้ทุกวัน ต้องเจอกันสิ่งเหล่านี้อยู่บ่อยๆอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้าพรครับ